มาร่วมงานค่ะ
ครับ
เตรียมเลยไหมคะ
ครับก็ Go Elite นะครับก็วันนี้เราก็มาร่วมสนุกกันในนี้ก็จัดปาร์ตี้ในธีมในฮาโลวีนปาร์ตี้นะครับในธีม Hangover นะครับก็เดี๋ยวต้องรอชมกันว่าเป็นยังไงนะฮะก็จริงๆก็ค่อนข้าง private นะครับวันนี้ก็สำหรับคนที่เชิญมาครับกับ Go Elite ครับ
เราเตรียมเตรียมไว้สักเครื่องเลยไหมคะ
ฮะมีแล้วครับมีแล้ว
เออ
ฮะมีแล้วนะครับ
มันพิเศษยังไงคะสำหรับเรา
ก็จริงๆแล้วก็เอ่ออันนี้เป็นเครื่องที่สองนะครับจริงๆแล้วเราสามารถพิมพ์ลายของเราได้ตาของเรานะครับแต่เครื่องนี้ยังไม่ได้พิมพ์นะครับฮะ
อ๋อ
จะพิมพ์ชื่อชื่อชื่อใครดีคะ
เหมือนพี่กัน ชื่อใครดีคะ
ไม่มีครับ
เห็นว่าเพิ่งไป
ต่างประเทศอัมสเตอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัม
ครับผมไปงานไปงานดีเจเป็นรวมดีเจเอ่อเหมือนเป็นสัมมนารวมดีเจนะครับจากทั่วโลกเราก็เหมือนตอนนี้เราก็มาเล่นดีเจเยอะเราก็เลยเหมือนไปไปร่วมงานด้วยเพื่อจะไปหางานข้างนอกประเทศเพื่อไปดีเจที่นู่นที่นี่ครับ
ทำไม plan plan มาทางนี้แล้วล่ะครับพี่หัด
ครับ
ทำไม plan มาทางงานดีเจ
จริงๆผมเริ่มมาจากดีเจนะครับฮะก่อนที่จะเข้าตอนเข้าวงการมาเข้ามาด้วยการเป็นดีเจแล้วก็ตอนนี้งานดีเจก็เยอะนะครับแล้วก็ก็เลยสนใจ
อืม อืม
เพราะว่ามันสามารถไปเล่นต่างประเทศได้โดยไม่ไม่ต้องร้องภาษาไทย
เออ เออ
ฮะครับ
จริงๆมีที่ไหนกันบ้างคะ
จะมีแบบ plan festival ใหญ่ๆไหมพี่ขันเนาะ
คือจะ
ก็ค่อยๆบิวตัวเองขึ้นไปครับก็ตอนนี้ก็เริ่มทำเพลงไปออกทางเมืองนอกบ้างฮะเพื่อจะค่อยๆสร้าง
อืม
เพราะตอนนี้ที่ไทย
สร้างทางของเรา
festival ใหญ่ก็ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเดือนหน้า
ใช่ครับใช่ ฮะ
พี่ขันจะมีแบบ
เออมีในไทยบ้างไหมคะโชว์
มีในเมืองไทยก็มี festival น่าจะเป็นแปดศูนย์แปด
อ๋อ
ฮะ
เดี๋ยวหนูไปด้วย
อย่างเมืองนอกนี่ตลาดมันดูกว้างขึ้นยังไงบ้างไหมคะ
ความ
จริงๆเมืองจีนตอนนี้ตอนตอนที่ผมไปไปประชุมมาเนี่ยก็คือเมืองจีนเนี่ยเขามีเมืองเมืองหนึ่งเขาจะสร้างเป็นเมืองดีเจเลย
ความการแข่งขัน
อืม
ซึ่งเขาเปิดโรงเรียนเปิดอะไรแล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมของ festival อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เรายิ่งแบบว่ามองว่าเออจริงๆแล้ว ตลาดดีเจเนี่ยมันใหญ่มากแล้วเขาก็ค่อนข้าง เหมือนสนใจเมืองไทยเพราะว่าทางทางทางจีนเนี่ยก็ค่อนข้างมีปัญหากับเกาหลีกับญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาก็เลยมองมาเมืองไทยว่ามีคนไทยไปคนไทยก็ไปเล่นกันเยอะครับฮะ
อ่า เออ
คือเราจะมุ่งมาทางนี้เลยใช่ไหมตอนนี้ปีปีหน้าจะทุ่มเทมาทางด้านนี้โดยเฉพาะ
ก็จริงๆแล้วก็ไม่ไม่ทิ้งไทเทเนียมแน่นอนครับก็งานไทเทเนียมเป็นงานหลักและดีเจก็เหมือนเป็นงานพิเศษครับฮะ
เออ อืม จะต้องไปเรียนเพิ่มเติมอะไรไหมฮะที่จะทำให้แบบมันสู่อินเตอร์มากขึ้นเออ
ก็ซักซ้อมอยู่ที่บ้านครับฮะไม่ไม่ไม่ได้เรียนอะไรเพิ่มเติมครับ
มีใครเป็นที่ปรึกษาไหมฮะอย่าง เวลาไปประชุมมาได้อะไรกลับมาบ้าง
จริงๆแล้วได้ได้เอ่อเหมือนค่ายเพลงที่เมืองนอกครับฮะที่เขาสนใจว่าเออ ว่าถ้าเราทำมาเรื่อยๆเราส่งมาเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เอาออกออกทางเมืองนอกให้เพราะว่าทางเมืองนอกเขาเหมือนมีคนติดตามกลุ่มนี้เยอะครับฮะอย่างเมืองไทยสมมติเราปล่อยไปเนี่ยในอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่มีใครมาดูครับฮะ
อย่างต่างประเทศนี่ต้องมีแบบเซ็นสัญญาหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะถ้าเกิดเราต้องไปทำงาน
เรียกว่า
เขาจะเซ็นกันเป็นเพลงๆบางทีสามเพลงสี่เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับฮะ
เออ
ที่แบบ Tomorrowland จะมาจริงไหม
แต่ปีหน้าพี่ขันก็ไม่ได้ทิ้งงานที่ไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศ
ไม่เลยครับเดี๋ยวคิดว่าปีหน้านี่ก็น่าจะมีคอนเสิร์ตไทเทอันใหญ่ครับฮะ
อืม balance ค่ะ
พี่ขัน Tomorrowland จะมาไทยจริงไหม
ได้ข่าวครับได้ข่าว
เอ อ
ส่วนตัวพี่ขัน
ฮะ
จะได้ไปเล่นอะไรอย่างงี้
คิดว่ามีแนวโน้ม ไหม
ก็หวังว่าครับฮะ
เปิด
ถ้ามาไทยเนาะเราจะได้ขึ้นโชว์
ฮะ
เออมีดราม่าเฉย
อย่างไปอัมสเตอร์ดัมมีโอกาสได้ไปเที่ยวหรือพักผ่อนอื่นๆไหมคะ
ที่จริงเวลาเราพูดคุยในวงการเพื่อนดีเจต่างประเทศโอกาสโอกาสที่เมืองไทยจะจัด
เอา ด้วยกัน
Tomorrowland มีเป็นไปได้ไหม
มีไหม
ยังไงนะครับ
เวลาเราพูดคุยกับเพื่อนดีเจ
ฮะ
มุมมองอะไรเงี้ยเออโอกาส
โอกาสที่เมือง โอกาสที่เมืองไทยจะจัดเป็นไปได้
จัด Tomorrowland เหรอครับ
ที่นา
ใช่ใช่
ผมเป็นไปได้แน่นอนครับเป็นไปได้แน่นอน
ที่ตามข่าว
เห็นรู้รู้สึกจะเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะครับคิดว่าครับ
เออมีดราม่าด้วยเบาๆ
พอดีมีดราม่าเบาๆ
ฮะ
อืม
อ่ะอ่ะพี่ขันค่ะถามโอกาสมีไปไปเที่ยวเพิ่มเติมไหมคะหลังจากไปคุยงาน
ไม่ไม่ได้เที่ยวเลยครับเพราะว่างานมีสามวันแล้วก็ทั้งวันเลยครับฮะ
พี่ขันไปกี่วันคะทริปนี้
ไปประมาณห้าวันครับ
แน่นมากเลยนะ
ฮะ
ไม่ได้เที่ยวเลยช่วงนี้ไม่โอกาสได้จะไปพักผ่อนที่ไหนหรือยังไงบ้างไหมคะ
ครับ ครับ ส่วนใหญ่จะไปทำงานครับก็ไปเดินทางไปดีเจที่นู่นที่นี่อะครับก็เพิ่งไปอังกฤษมา ก็ช่วงเงียบๆช่วงนี้เงียบๆก็เลยได้ไปไปทำงานต่างประเทศครับถ้าคนจ้างครับ
เงียบเงียบพักใจด้วยปะคะเงียบเงียบพักใจอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ครับครับหายหายตัวไปเลยครับ
มีบ้างไหมคะพี่ไข่คะ
ไม่มีเลยครับฮะ
สาวๆต่างประเทศอะไรอย่างงี้ถูกใจบ้างไหมคะ
มี ตาถูกใจ
ก็
เปลี่ยนเป็นแบบสาว
ไม่ยังไม่มีอะไรที่จริงจังอะไรไม่ใช่จริงจัง ไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าจริงจังไม่มีอะไรที่ยังใกล้ยังไม่ใกล้เลยครับฮะ
ก็มีคุยบ้าง
มีคนคุย
ครับมีคุยบ้างครับฮะ
คือตอนนี้จริงๆพี่ขันเองยังอยากพักอยู่หรือว่ายังไงคะ
อืม
เปล่าครับไม่อย่างที่บอกก็คือไม่ไม่ได้พยายามหาครับให้มันลงตัวเองเพราะว่าที่ผ่านๆมาเราก็ไม่ได้พยายามจะไปหา มาเองก็รู้สึกเองแล้วเราก็
ยังไม่มีใครที่คลิกมาก
ใช่ครับครับฮะ
คนที่คุยนี่เป็นคนในหรือคนนอกคะพี่
คน คนในหรือคนนอกวงการหรือว่ามันอ๋อ
ในการวงการ ในหรือนอกวงการค่ะ
นอกวงการครับฮะฮะ
อืม
ๆกลัวแบบว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ประวัติศาสตร์จำลอง
ไม่เลยครับผมผมเอาว่าเป็นว่าผมไม่ไม่ได้คิดเยอะในด้านนี้เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้มองไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้สังเกตนะครับเอาเอาแบบว่าไปเรื่อยๆถ้ามาก็มาครับฮะ
คะ อืม มีต้องระวังไหมคะแบบเหมือนจะถ่ายรูปจะคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเหมือนไป
คุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยต้อง save ละ
ก็บ้างครับ ตอนนั้นเรื่องนี้เริ่มคิดครับ
แต่พี่ขันไม่เหงาเหรอคะยังไม่มีใครดูแลเลย
ฮะ ไม่เหงาครับก็จริงๆแล้วมันก็เหมือนบางทีเราเวลาเรามีมีคู่แล้วเราก็
อืม
รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่เราทำเราก็ทำตรงนั้นไปครับฮะ
มุมมองความรักพี่ขันเปลี่ยนไปไหมมั้งคะ
ไม่ครับไม่เปลี่ยนเลยครับ
พี่ขันค่ะอย่างเรื่องก่อนหน้านี้มันจบแล้วใช่ไหมคะ
หวังว่าครับ ครับจบครับจบครับฮะ
เขามีมาแบบ
ไม่มีครับเงียบเงียบกันไปเลยครับก็ ดีครับขอบคุณมากครับ
เงียบไป
ครับ
สำหรับเราถือว่า
ก็ก็ไม่ไม่ทราบครับไม่รู้มันดูแล้วมันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ว่ามันจบด้วยดีหรือเปล่า แต่สำหรับเราเราก็เหมือนเราก็ไม่ไม่
เคลียร์จบแล้ว
เคลียร์แล้วเราก็ให้อภัยแล้วก็ให้มันจบลงไปครับ
คือตอนนี้ก็แบบไม่ได้
ก็หวังว่าเขาให้อภัยผมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ดูทางโซเชียลเขาอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะว่าเขา feedback ยังไง
เปล่าครับฮะ
ปล่อยผ่าน
ครับปล่อยไปครับ
สบายใจนะพี่ขันโลก
ครับ ครับเอาที่ถ้าจบมันถ้าเกิดไม่จองจองล้างจองผลาญก็สบายใจครับ ไม่ใช่จองล้างจองผลาญจองเวรจองกรรม
อ่ะไม่ตัดออกนะ
<laughs>